ผมวรุษครับเมื่อนี้ก็ได้รับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเกมการแข่งขันในสนามนะครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากทีมงานให้เสียงพากษ์อิสานทุกคนครับ
Hi John, there's been a great buzz here since I sat in my seat. I think this promises something special today.
ครับขอเชิญทุกท่านมาเบิ่งเกมระหว่างบาร์เซโลนาพ้อกับแมนยูครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ครับและนี่คือการถ่ายทอดสดฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเสียงเพลงยูฟ่าดังขึ้นนักกีฬาแต่ละคนก็ใจจดใจจ่อกับเกมที่จะเริ่มขึ้นนะครับ ม่วนแน่นอนครับมื้อนี้
So, Jim, how do you see this fixture unfolding?
มื้อนี้แฟนๆก็หวังจะเห็น ทีมที่เจ้าของฮักนะครับเล่นอย่างเต็มที่แล่นเอาจนมีแข้งปั้นพุ่นละครับ ตอนนี้เฮามาเบิ่งแผนการเล่นของผู้เล่นทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ ว่ามื้อนี้วางตำแหน่งมาจังได บรรยากาศในสนามตอนนี้สุดยอดเลยนะครับ แนมไปฝั่งขวาไกลจะเห็นทั่วแล้วอยู่นะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่มั่นตามความคาดหมายของแฟนๆแหละครับ เริ่มเกมแล้วครับ
And still he goes on.
อ้าว จัดมันไป โอ้ยจัดจังหวะนี้ก็ บ่เหลือแน่นอนนะครับ มือโกนี่แงนข้อน้ำกับบ่ท่านนะครับนี่แหละครับโค้ชข้างสนามก็ดีใจออกหน้าออกตาขนาดนะครับ ยิ้มเปยยิ้มเปยเลย
What a time to score!
Right from the first whistle, they've played with an energy that makes them good value for that early goal.
จังหวะนี้อีหลีนี่บ่น่าเสียเลยนะครับแต่ว่ากองหลังบ่เข้าไปประกบครับ ข้าตายจะแน่มึงขาขาวผู้สาว
Smalling. Here's Nani. Smalling.
ใจทะลุช่องขึ้นมาดีครับ นานี่ยิง
Quick reactions from the goalkeeper.
You know, those low shots can be very hard to predict.